ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันครัวคุณภีมนะคะบ่ายแก่ๆวันศุกร์นะคะตอนนี้ก็จะสามโมงเย็นแล้วนะคะตอนนี้ดิฉันกำลังต้มน้ำอยู่นะคะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรทานกันวันนี้นะคะอะไรที่เกี่ยวกับปลานะคะเพื่อสุขภาพแล้วก็หุ่นที่แบบว่า ดีนะคะตรงนี้โอเคนะคะมาดูกันเลยค่ะ ปลาปลาปลา แต่ไม่ใช่ตาปลานะ อ่าเข้าใจป่านี่เนาะวันนี้ป่าอย่างโกหก จะมาทำน้ำยานะคะขนมจีนน้ำยากะทิปลานะคะปลานะคะ ก็จะมีนะคะกระชงกระชายกระเทียมกระเทยข่าตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดพริกแห้งนะคะ ขนมจีนนะคะเดี๋ยวเราต้องมาลวกนะคะน้ำปลากะทิอันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอานี้ไปต้มด้วยนะคะแล้วก็เนื้อปลาค่ะแล้วสมมุติถ้ามันไม่แซ่บเราอาจจะใส่อีตัวนี้ลงไปอีกนิดนึงนะคะให้มันแซ่บนะคะ โอเคค่ะอันดับแรกนะคะเราก็ต้องต้มน้ำนะคะตอนนี้นะคะ ช่วงที่เราร้อนนะคะเราก็จะมากินสควิดดีกันเนาะเอาเป็นภาษาอะไรนะ ของโปรดมา อืมสิบถุง กี่วันให้ทาย โบท็อกคุยคายไหมเนี่ย อืม ฟิน แต่มีกลับมาจากงานก็จูบพี่นึง ไม่กินปลาหมึก แกก็ชอบกินค่ะ ขอตัวไปเคี้ยวหน่อยนะคะแก่แล้วค่ะ ฟันจะหลุด ค่ะต่อไปมันน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ตามนี้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่พริกแห้งของพวกคุณนะคะ อือใส่ลงไปค่ะ น้ำกะทิ บดกระปุกเลยค่ะไม่ต้องซีเรียสนะคะออกมาแล้วอร่อยเชื่อนี่ ปิดไฟต้มต่อไปน้ำน้ำกะทิเครื่องนะคะ มันก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เสร็จ เราก็เตรียมใส่เนื้อปลาเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เนื้อปลาเลยค่ะ มากน้อยก็แล้วแต่นะคะส่วนมากเขาจะใช้ปลาช่อนกันนะคะ แต่เราไม่มีค่ะ โอ้ยหีเตะหีเตะหีเตะ ต่อไปนะคะเราจะเอามาปั่นนะคะเราก็ ตักนะคะ เอาเนื้อปลาอะไรพวกนี้ก่อนนะคะพริกเอ่ยอะไรเอ่ยตักออกมาให้หมดนะคะ โอเคค่ะขอตัวไปตักก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะนานเกินค่ะ ต่อไปนะคะอยู่ในโถแล้วนะคะ อ่อน นี่ ง่ายๆค่ะไม่ยากใช่ไหมล่ะ อ่ะซอส แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไหม้ โอเคค่ะ อะไรติดหรือเปล่า ก้างปลาไม่ใช่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ค่อยๆเอานี้มาเทลงนะคะ โอ้โห สีแบบว่า เนื้อปลาแน่นๆค่ะ ฉันทำฉันทำเยอะนะคะ นี่ค่ะ ในนี้ก็ต้องเอามา อือหือ โอเค โอเคนะคะเจอกันค่ะ ไม่ต้องเจอแล้วล่ะ ก็คนอย่างนี้นะคะ เติมน้ำปลานะคะ น้ำตาลก็แล้วแต่นะคะ น้ำตาลสักช้อนหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ คนอื่นอาจจะบอกว่าพี่พิมใส่เยอะนิดนึงก็ได้ค่ะ กินมากอ้วนค่ะน้ำตาลนะคะ โอเคจ้ะ เจอกัน ต่อไปน้ำเดือดนะคะ เคี่ยวไว้ ห้าถึงแปด นาทีนะคะ พี่พิมพ์ตั้งแปดแล้วกัน เอา เอา โอเคไม่เป็นไรค่ะแปดนาที เหนื่อยกับอีกเครื่องนี้มาก แปดศูนย์ศูนย์ก็ถูกแล้วไง อ๋อโอเคกดผิดอัน โอเค อืมโง่ไปได้แล้ว ค่ะหลังจากที่มันสุกแล้วนะคะเราก็มาเทใส่กระชอนนะคะ แล้วเปิดน้ำเย็นนะคะ อ่าฮะ น้ำก็จะติดนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเจอกัน จีนะเจ้าข้าวปุ้น นี่ค่ะแล้วก็น้ำยานะคะกำลังเปิดไฟอุ่นสามีมาแล้ว โอ้ยกระเทียมชิ้นหนึ่งฉันเห็นนะ ปั่นได้ละเอียดมากค่ะเลน ขนมจีนน้ำยานะคะง่ายๆไม่ยาก ตอนนี้ยังสวยงามอยู่นะคะเดี๋ยวก็จะไม่สวยแล้วค่ะกินนะคะโอเคค่ะเจอกันโต๊ะอาหารมาค่ะมากินกัน ขนมจีน พริกนะคะ พริกทอดก็เอามาจากในอันนะคะ อืม อืม เผ็ดสะใจค่ะ อืม ดูค่ะ